ประวัติ ยิม ปริญญากรณ์ ขันสวะ ยิม ปริญญากรณ์ ขันสวะ เกิดวันที่ 18 มิถุนายน พ.ศ. 2543 ที่จังหวัดเชียงใหม่ และมาโตที่จังหวัดลำพูน มีพี่น้องทั้งหมด 2 คนคือ มีพี่สาว 1 คน และยิมเป็นคนสุดท้อง ด้านการศึกษา ระดับปวส วิทยาลัยเทคโนโลยีลานนาโพลิเทคนิคเชียงใหม่ สาขาช่างไฟ และระดับปริญญาตรี คณะนิเทศศาสตร์ สาขาวิทยุโทรทัศน์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ มีผลงานล่าสุดคือซีรีส์เรื่องนั่งเฮียก็หาว่าซื่อ ด้านชีวิตในวงการบันเทิง ยิม ปริญญากร หนุ่มน้อยขี้อายในอดีต สู่การเป็นนักเต้นจนคว้ารางวัลครูสอนเต้นที่แนะนำให้ลองเข้ามาทำงานในวงการ ส่วนผลงานในวงการบันเทิงเป็นที่รู้จักและแจ้งเกิดจากซีรีส์ชื่อดัง นั่งเฮียก็หาว่าซื่อ ปัจจุบันเป็นนักแสดงศิลปินสังกัดดูมันดิ เจ้าตัวเคยเผยว่ากำลังพยายามและพัฒนาการแสดงให้ดีขึ้นเรื่อยๆด้านชีวิตส่วนตัว ยิม ปริญญากรยอมรับว่าจริงๆเป็นคนเงียบขี้อาย พอได้เริ่มเจอคนเยอะขึ้นทำให้เริ่มเปลี่ยนตัวเองประกอบกับประกวด To Be Number One Idol รุ่นที่ 7 ยังไม่ได้รางวัลและไปประกวดรุ่นที่ 8 ปี 2561 ได้ที่ 1 ระดับภูมิภาค เป็นตัวแทนภาคเหนือต่อมาก็มีโอกาสได้เริ่มแข่งขันกับวง ส่วนสเปคเจ้าตัวเผยว่าไม่ได้กำหนดสไตล์ขอแค่เป็นคนดีคนที่ไม่มีพิษไม่มีภัยอยู่ด้วยแล้วสนุก ผลงานละครโทรทัศน์และซีรีส์ เรื่องนั่งเฮียก็หาว่าซื่อ การประกวด To Be Number One Idol รุ่นที่ 7 To Be Number One Idol รุ่นที่ 8 รุ่นที่ 8 ได้รางวัลที่ 1 ระดับภูมิภาคเป็นตัวแทนภาคเหนือ รายการดูมันดี ดูมันดีทีวีทางช่อง YouTube